ดอกม่วงนะครับที่ เกิดอยู่หลังบ้านนะครับ ในสวน ต้นมะม่วงนี่ออกดอก เอ่อ เยอะทุกต้นเลยนะครับ ปีนี้ ทีแรกคิดว่าจะไม่ออกนะครับ ก็พอเดินมาดูอีกที อ้าว ออกดอกแล้วนะครับ เป็นมะม่วงสาย เอ่อ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดเท่าไหร่นะครับ ก็ ออกเต็มต้นเลยนะครับ ต้นนี้ปลูกได้ จะเข้าปีที่สอง แต่ว่าต้นเขาก็ไม่ได้เบียดอะไรมากกับต้นอื่นนะครับ กิ่งก้านสาขาก็ โตเต็มที่นะครับ ดูสุขภาพ ดูจากช่อดอกนะครับ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ดู บูรณ์มาก ก็น่าจะ สวยงามมากๆนะครับ ว่าจะเขาจะเป็น เอ่อ ติดลูก เยอะไหมนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นนี้ที่แล้วเราไม่เอา ไว้เลยนะ ปล่อยให้เขาออกดอก ปีนี้ดกนะครับ ออกดอกเยอะมาก ที่ ที่บ้านก็จะมีที่ที่หลังบ้านนะครับ ในสวนก็จะมีอยู่เป็นสิบ น่าจะเป็นเกือบสิบต้นนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ก็รอดูว่า เอ่อ ดอกเขาจะจับมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไป ทั้งปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีนะครับผมช่วงแรกๆก็เป็นปุ๋ยเคมี ต้นนี้จะเป็นต้นเสียบยอดมานะครับ จะเป็นต้นเสียบยอดพันธุ์มา นี่ครับ รอย รอยเสียบยอดนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็ปลูกได้ประมาณสอง สองปีนะ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสองปี ปีที่สองแล้วนะครับผม เข้าปีที่สอง ต้นอื่นๆก็จะปลูกไว้ตามริม บริเวณริมเขตของพื้นที่นะครับ ปลูกห่างจากเขตพื้นที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ปลูกห่างออกมาประมาณ สามถึงสี่ เมตร เพื่อไม่ให้ มันเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านด้านข้างนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ โอ้ ถ้าเป็นลูกทั้งหมดนี่ก็น่าจะ น่าจะเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าเราก็คงจะไม่เอาไว้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาก็คงจะร่วงลงไปบ้างนะครับ เนี่ยจากเนี้ย ดูดูแล้วเนี่ยเหมือนกรอบไปแล้วเนี่ย ดูแล้วเหมือนกรอบไป แต่ว่าอันไหนที่เหลือก็เขาก็จะเป็น เป็นลูกนะครับ แต่ก็ดีนะครับ มันเป็นการสร้างระบบนิเวศ ไว้ให้กับ เอ่อ พวกแมลงตัวเล็กๆนะครับ อย่างเช่นผึ้ง เอ่อ แมลงอื่นๆที่เขาชอบกิน กิน เอ่อ น้ำหวานจาก ยอด ยอดต้นไม้นะครับ จากดอกไม้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ดินก็จะเป็นดินที่ เอ่อ ถมได้ประมาณสัก สักสองปีนะครับ ตรงนี้น่าจะได้สอง สองปีกว่าๆนะครับ ในบริเวณพื้นที่ก็จะมีหลากหลายนะครับ คือปลูกไว้หลากหลายมาก ปลูกคะกันไปนะครับ อย่างเช่นมะละกอ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูมะละกอ มะละกอนะครับ ดกมากนะ เนี่ย เป็นมะละกอแขกดำ แขกดำเนินนะครับ นี่เลย นี่ โห ดกนะครับ มันจริงๆถ้าบำรุงดีกว่านี้มันน่าจะ ดกกว่านี้นะครับ แต่ว่าลูกมันยาวมากเลยนะเนี่ย เนี่ยน่าจะประมาณ อันนี้น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบ น่าจะประมาณสี่สิบเซนได้นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเหลืองออกแล้วครับ นี่ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะเด็ดไปบ่มแล้ว ดูลูกเขานะครับ ต้นเดียวนี้ กินได้ทั้งบ้านเลยนะครับ เนี่ย ลูกหนึ่งก็ประมาณสามสิบ อันนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบเซนนะ เนี่ย น่าจะประมาณสามสิบเซน สามสิบเซนก็ นี่สามสิบสี่สิบเซนเลยนะ แต่ลูกนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณครึ่งเมตรเลย ห้าสิบเซนได้นะครับ ลูกเนี้ย ลูกนี้ก็ใหญ่นะครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์นะครับ สายพันธุ์ดีสมบูรณ์มันก็ ลูกมันก็จะประมาณเนี้ย ที่เห็นเป็นสะเก็ดสะเก็ดน้ำออกมาเนี่ย หมายถึงว่าเขาตัดหญ้านะครับ แล้วสะเก็ดมันกระเด็นมาใส่ ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้แขกดำเนินนะครับ แบบเนี้ยโอเค ทำส้มตำ แต่ว่ากิน กินสุกก็อร่อยนะ สายพันธุ์นี้กินสุกก็อร่อย ต้นนี้ได้ ประมาณปีกว่าๆนะครับผม ปีกว่าๆ แล้วก็เอาเศษวัชพืชอะไรต่างๆนะครับ เรามาใส่แล้วก็รดน้ำ บ้างนะครับผม สองสามวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้รดน้ำทุกวัน เนี่ย ก็ถือว่าดกอยู่นะ เนี่ย รอบต้นก็เป็นสิบกว่าลูกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าต้นเขาเล็กเนี่ยก็จะคงจะเด็ดออกให้นะครับ แต่นี่ต้นเขาใหญ่นะครับ ลำต้นใหญ่ ลูกหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนละ เนี่ย อย่างลูกเนี้ยที่ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เนี่ย ออกเหลืองแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะเด็ดไปบ่ม ลูกนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ เซนได้นะ ตามที่คาดการณ์ ก็มีหลายๆต้นนะครับ ที่ทั้งเงาะทั้ง เอ่อ เงาะแล้วก็มะพร้าวนะครับ อ่ะ ไปดูมะพร้าวหน่อย มะพร้าวต้นนี้ได้สองปี อ่า มะพร้าวต้นนี้ได้สองปี สองปีแล้วนะครับ เนี่ย ต้นนี้ได้สองปีละ ต้นนี้ได้สองปีละ ก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะครับ แต่ว่าก็เดินมาดูบ้าง เพราะว่ามันจะมีพวก เอ่อ แมลงหัวแข็งนะครับ เข้ามาเจาะในลำต้น มะพร้าวก็ปลูกไว้เยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบต้นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบต้น แต่ก็ยังไม่ออกลูกสักต้นนะครับ ต้องรอดูว่าจะได้ใส่ เอ่อ พืช ใส่เศษพืชเศษอะไรนะ คลุมดิน แต่ถ้ามีขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ยครับ มูลสัตว์เนี่ยเอามาใส่ได้เลย แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามากนะครับ การทำสวนของคนที่ไม่มีเวลามากก็ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ต้นไหนที่แข็งแรงก็รอดไป ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงก็ อ่ะ พาไปดูต้นเงาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย เนี่ย อันนี้เป็นเขียวเสวยนะครับ ดูออกดอกแล้วนะปีนี้ เอามาปลูก ยังไม่ถึงปีนะครับ ต้นนี้ ออกดอกแล้ว ก็คงจะเอาไว้กิ่งละลูกนะครับ ประมาณนั้นแหละ อืม ต้นกล้วยนะครับ ยังไม่ออกปีเลย ยังไม่ได้ออกปีมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะครับ นี่นี่เงาะ เงาะโรงเรียน แต่ว่าเราก็ใช้เศษใบไม้นะครับ คลุม คลุมไว้ เงาะเนี่ย ถ้าแดดจัดเนี่ยเขาจะใบใบไหม้แบบเนี้ย ใบไหม้แบบเนี้ย แต่อันนี้ก็คือเรารดน้ำวันเว้นวันเลยนะครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ ยอดแห้งแล้วตายเลย ปีหน้าขอให้ได้กินนะ แต่ก็ต้องบำรุงดีนิดนึงนะครับ ดูแลดี ดีนิดนึง ถ้าดูแลไม่ดีก็ ก็คงจะยอดแห้งกรอบแล้วก็ตายไปเลยนะครับ อันนี้คือเงาะนะครับ เงาะจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เงาะจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดต้นนะครับ เงาะจะมีอยู่ทั้งหมดต้น แล้วก็ต้นกล้วยก็ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ แต่ก็ต้นที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ อันนี้เอามาเนี่ย เนี่ยมาปลูกพร้อมกัน แต่ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เอ่อ ก็จะสมบูรณ์ด้วยตัวเขาเองเลย สูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ อืม วันนี้ก็พามาดูหลังบ้านนิดหน่อยนะครับ แต่ต้นมะม่วงเป็นดอกทุกต้นเลยนะครับ ปีนี้ ทุกสายพันธุ์นะครับ มีทั้ง เอ่อ เขียวใหญ่ เขียวเสวย น้ำดอกไม้นะครับ เอ่อ แล้วก็ อาร์ ทู นะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับ เอ่อ เป็นมะม่วงแอปเปิลนั่นแหละครับผม มีเหมือนกัน เป็นดอกทุกต้นนะครับ ปีนี้ ไม่มีเลยว่าต้นไหนจะไม่ ไม่เป็นดอกนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ